ศึกนี้ใหญ่หลวงนัก ความขัดแย้งระหว่างสองคนดังคือฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์กับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พัฒนามาถึงขั้นผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ ยากจะประนีประนอมประสานรอยร้าวกันแล้ว เพราะมีคำว่าจันไรว่อนจอในการพูดถึงแต่ละฝ่าย ฝ่ายฟิล์มหลังจากเงียบไปตั้งหลักอยู่นาน จนนึกว่าจะยอมแพ้ จากการเป็นฝ่ายถูกเปิดโปงจนงอมพระราม ทั้งจากหนุ่มกรรชัย กรณีเทปลับการพูดคุยระหว่างฟิล์มรัฐภูมิกับบอสปันดิไอคอน ที่มีการเอ่ยถึงตัวเลขเงิน 20 ล้าน ทั้งจากอเวนเจอร์แนวร่วมของหนุ่มกรรชัย อย่างอี้แทนคุณจิตอิสระ ที่ลุยแฉฟิล์มรัวๆ ในห้วงเวลาใกล้เคียงกับหนุ่มกรรชัย ที่ไหนได้ฟิล์มไม่ยอมแพ้ เขากลับมาคราวนี้มาทวงความยุติธรรมให้ตัวเอง โดยใช้บริการของทนายรุ่นเดอะมันหนัก อย่างทนายประมาณเลืองวัฒนวณิชสไตล์ของทนายประมาณนั้น ไม่เน้นจอออกไลฟ์สด แต่จะพูดกับสื่อมวลชนเป็นหลักคำว่าจันไรก็ออกมาจากปากของทนายประมาณเอง ต่อหน้ากล้องสื่อมวลชนทุกช่อง เรียกว่าจงใจเรียกเรตติ้งข่าวกันเลย ทนายประมาณพาฟิล์มไปแจ้งความที่สน.ห้วยขวางดำเนินคดีกับหนุ่มกรรชัยและอี้แทนคุณ ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา งานนี้อี้แทนคุณโดนจัดหนักถึง 8 กรรม ส่วนหนุ่มกรรชัยประมาณ 3-4 กรรม โดยฟิล์มรัฐภูมิโอดครวญว่าที่ต้องเปิดศึกกับทั้งสองคน เพราะตัวเองโดนศาลเตี้ย ชักจูงให้สังคมคล้อยตาม จนมีคนดุด่าไปถึงบุพการี ทันทีที่ปรากฏเป็นข่าว ก็มีปฏิกิริยาตอบโต้จากหนุ่มกรรชัยทันควัน มีคำว่าจันไรออกมาเช่นกัน และโพสต์เดือดว่าใจเองมันได้ แต่หน้าเองมันด้าน พร้อมประกาศว่าทันทีที่หมายเรียกจากตำรวจมาถึงเขาละก็ จะสวนตับแตกเหมือนกัน โดยจะแจ้งความกลับข้อหาแจ้งความเท็จ และกลั่นแกล้งให้คนอื่นนั้นได้รับโทษทางอาญา ขณะที่อี้แทนคุณซึ่งถูกฟิล์มเย้ยว่า ส่งคนมาต่อสายเจรจาลับหลัง ก็ปฏิเสธว่าไม่จริง และประกาศจะลุยเปิดโปงฟิล์มต่อไป สิ่งที่ทนายประมาณกล่าวต่อสื่อ เขาบอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐานที่มี ถึงขั้นการันตีความบริสุทธิ์ของฟิล์ม ว่าไม่มีปัญหาเรื่องไปตบทรัพย์ 20 ล้านจากบอสปันแต่อย่างใด และชี้ว่านี่คือการใช้สิทธิตามกฎหมาย เนื่องจากฟิล์มได้รับความเสียหาย ถูกคู่กรณีกล่าวอ้างว่ามีหลักฐานต่างๆ ออกมาแถลงต่อสื่อมวลชนไม่รู้กี่ครั้งกี่หน เพื่อหากระแสให้แก่ตัวเอง โฟกัสที่หนุ่มกรรชัย จะเห็นว่าตอนเกิดเรื่อง หนุ่มมีอาการหัวร้อนกับฟิล์ม ในระดับน็อตหลุด เมื่อได้ฟังคลิปลับที่ฟิล์มไปคุยกับบอสปัน เสนอตัวจะพาบอสดิไอคอนมาออกรายการโหนกระแส นอกจากฟาดฟิล์มออกจออย่างดุเดือดว่า ขี้ตู่แอบอ้างชื่อ ทั้งที่ไม่สนิทกัน หนุ่มกรรชัยยังส่งทนายตุ๋ยพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ไปแจ้งความดำเนินคดีกับฟิล์มที่กองปราบ ช่วงแรกนั้น ฟิล์มก็ใช้ท่าทีประนีประนอม เอ่ยขอโทษหนุ่มกรรชัย แล้วก็ควงทนายประมาณไปรับทราบข้อกล่าวหาแต่โดยดี แต่หลังจากตั้งหลักได้ฟิล์มก็ใช้บริการทนายประมาณในการเอาคืนโดยเหลี่ยมทางกฎหมายของทนายประมาณชี้ว่าฟิล์มไม่ได้ตบทรัพย์จากบอสปันขณะเดียวกันก็ชี้ว่าการใช้สื่อของหนุ่มกรรชัยในการขยี้ฟิล์มรัฐภูมิก็ถือว่าเกินเลยจนเข้าข่ายหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจะเห็นว่าทนายประมาณใช้แนวทางเดียวกันที่เคยไปให้ความช่วยเหลือทางคดีกับดาราสาวปูมัณฑนาหิมะทองคำจัดการพลิกเกมกลางกระดานจนฝ่ายรุกไล่อย่างนางแบบสาวลูกหมีผู้เป็นเจ้าหนี้และทีมทนายความคือทนายเดชากิติวิทยานันท์และทนายกุ้งต้องกลายไปเป็นผู้ต้องหาแทนสังคมก็เพิ่งตื่นรู้ในคราวนี้ว่าการทวงหนี้ออกสื่อเป็นความผิดตามกฎหมายอยากได้เงินคืนต้องไปฟ้องเงียบๆเท่านั้นจะเห็นว่ารุ่นเก่าอย่างทนายประมาณเก่งมากในการเอาคืนคนที่ใช้สื่อเป็นเครื่องมือบทขยี้ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายรุกอย่างลูกหมีหนุ่มกรรชัยและอี้แทนคุณเลยต้องกลายเป็นฝ่ายรับอย่างไม่ทันตั้งตัวเพราะว่ากฎหมายให้ความคุ้มครองทุกคนอย่างเท่าเทียมกันสิ่งที่ปูมัณฑนาและฟิล์มรัฐภูมิกระทำลงไปอาจเป็นพฤติกรรมที่สังคมรับไม่ได้แต่การใช้สื่อเป็นอาวุธในการกล่าวหาใครต่อใครถ้ากระทำอย่างฟุ่มเฟือยไม่มีขอบเขตที่เหมาะสมก็จะกลายเป็นความผิดทางกฎหมายในพริบตา